เด็กและเยาวชนในพื้นที่รับผิดชอบของเทศบาลนครขอนแก่นที่เคยประสบกับปัญหาเด็กและเยาวชนมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนและพฤติกรรมกระทำผิดเนื่องจากพื้นที่รับผิดชอบของเทศบาลนครขอนแก่นมีลักษณะความเป็นสังคมเมืองโดยมีเด็กและเยาวชนกลุ่มหนึ่งซึ่งเรียกว่าเยาวชนชายขอบเป็นเด็กและเยาวชนที่ประสบปัญหาครอบครัวขาดความรักความเอาใจใส่จากครอบครัวหรือขาดความพร้อมแตกต่างจากเด็กและเยาวชนทั่วไปในสังคมที่ได้รับการเลี้ยงดูด้วยความรักความเอาใจใส่จากครอบครัวซึ่งเป็นเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาในโรงเรียนได้รวมกลุ่มรวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งมากกว่า ยี่สิบ แก๊งในตัวเมืองและมีการวางระบบการปกครองกันเองมีระบบอำนาจมืดหรือมาเฟียมีลูกพี่คอยจัดการและวางอำนาจกับลูกน้องรวมทั้งคุ้มครองความปลอดภัยให้แก่ลูกน้อง ทั้งนี้ปัญหาจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าเด็กในกลุ่มแก๊งต่างๆเลือกที่จะทำกิจกรรมทางบวก แต่ในความเป็นจริงกลับพบว่าวิถีชีวิตของเด็กกลุ่มแก๊งกลับถือตั๋วใบดำและเลือกเดินบนเส้นทางไปตามเส้นทางมืดก่อปัญหาสังคมก่อกวนเมืองยกพวกตีกันแต่ละกลุ่มแก๊งก็มีประเด็นขัดแย้งกันอันส่งผลทำให้จังหวัดขอนแก่นต้องประสบปัญหาจากพฤติกรรมของเด็กและเยาวชนดังกล่าว ปัจจุบันสังคมไทยประสบปัญหาเด็กและเยาวชนกระทำความผิดที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุรา ยาเสพติด อาวุธปืน การรวมกลุ่มทะเลาะวิวาท ซึ่งถ้าหากว่าไม่ได้รับการป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างเหมาะสมอาจจะนำไปสู่ปัญหาความรุนแรงในสังคมที่ทวีความรุนแรงและยากต่อการแก้ไข เราเชื่อมั่นว่ามนุษย์ทุกคนมีคุณค่าในตัวเองหากได้รับการพัฒนาที่ถูกต้องตามศักยภาพเช่นเดียวกับเด็กและเยาวชนทุกชีวิตก็จะมีคุณค่าพร้อมที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีหากได้รับการส่งเสริมเด็กและเยาวชนให้ได้รับการพัฒนาและเติบโตอย่างเหมาะสมตามศักยภาพหรือดึงศักยภาพในตัวเด็กและเยาวชนให้ลุกขึ้นมาเห็นคุณค่าในตัวเองให้มีความเชื่อมั่นและศรัทธาในตนเองเพื่อเริ่มก้าวย่างใหม่แห่งชีวิตที่ดีงามของวัยที่มีพลังเป็นพลังสร้างสรรค์ที่น่าชื่นชม
สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ วช ได้ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาความรุนแรงในสังคม ได้ให้ทุนสนับสนุนการวิจัยแก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อศึกษาแนวทางในการลดปัญหาความรุนแรงในสังคมไทย ภายใต้แผนงานวิจัยท้าทายไทย สังคมไทยไร้ความรุนแรง ซึ่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ศึกษาแนวทางในการลดความรุนแรงของสังคมไทยที่เกี่ยวข้องกับเด็กเยาวชน โดยศึกษาในพื้นที่เทศบาลนครขอนแก่นในปีที่หนึ่ง แล้วก็นำไปสู่แนวทางในการขับเคลื่อนในการลดความรุนแรงในปีที่สองนะคะในพื้นที่ตำบลสะอาดอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าเป็นโครงการที่ดึงพลังด้านดีด้านบวกของเด็กเยาวชนมาเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาความรุนแรงค่ะ
โดยผู้ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ส่วนหนึ่ง โดยเฉพาะเทศบาลนครขอนแก่น ซึ่งได้ร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหานี้ และได้ร่วมกันดึงพลังด้านบวกของเด็กและเยาวชน มาใช้ในการสร้างสรรค์สังคม จนกระทั่งประสบความสำเร็จ คือโครงการฟื้นฟูเยียวยาและพัฒนาคุณภาพชีวิต เด็กเยาวชนชายขอบในสังคมเมือง โดยโครงการนี้ได้ดำเนินการมาเป็นระยะเวลาครบ สิบ ปี ในปี พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ได้ดึงศักยภาพที่ดีของเด็กและเยาวชน จากด้านมืดมาเป็นพลังสร้างสรรค์ในด้านบวก ต่อการร่วมพัฒนาสังคม จนกระทั่งประสบความสำเร็จ สามารถสลายพฤติกรรมเสี่ยงต่อการใช้ความรุนแรงและการกระทำความผิด จนกลายเป็นบุคลากรที่สำคัญในการพัฒนาสังคมจากโครงการฟื้นฟูเยียวยาและพัฒนาคุณภาพชีวิต เด็กเยาวชนชายขอบในสังคมเมือง จะมาพูดถึงการดึงพลังบวกของเด็กๆนะคะ ที่จะมาสร้างสรรค์พลังในชุมชนและสังคมค่ะ สำหรับแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงของเด็กและเยาวชน ก็คือการเชื่อมั่นในศักยภาพของเด็กและเยาวชน ดึงความดีออกจากใจ รวมพลังในการสร้างสรรค์ศักยภาพในการดำเนินชีวิต รวมถึงความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ ในพื้นที่ตำบลสะอาดอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ลำดับต่อไปนะคะจะมาเล่าถึงที่มาของโครงการนี้ค่ะ และความเชื่อมโยงของเยาวชนชายขอบในสังคมเมือง มาสู่เยาวชนสร้างสรรค์ลดความรุนแรง
ก่อนที่จะทำงานด้านเด็กและเยาวชน ผมก็ได้รับการร้องเรียนจากในโรงเรียนเทศบาลบ้านสามเหลี่ยมว่ามีเด็กกลุ่มหนึ่งเข้าไปก่อการทะเลาะวิวาทซึ่งแรกๆเข้าไปเราก็ทำอะไรเด็กไม่ได้เพราะว่าเด็กอายุยังน้อยพอดีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับการอบรมจิตวิทยาชั้นสูงจากดอกเตอร์โสพลภูเก้าล้วนไปได้คำคำหนึ่งขึ้นมาคือคำว่าอภัยทาน I am okay you are okay คือวินวินทั้งคู่ต่างคนต่างชนะ ก็เลยคิดว่าเราควรจะมาทำวิธีการกับเด็กกลุ่มนี้ใหม่ก็เลยได้เริ่มเข้าไปหากับเด็กกลุ่มนี้ไปถามเขาว่าพวกหนูเข้ามาในโรงเรียนต้องการอะไรแรกๆเด็กก็ไม่ตอบเราว่าเขาต้องการอะไรประมาณสัก เดือนกว่าๆก็ถึงมาบอกเราว่าเขาต้องการเล่นฟุตซอล เราก็เลยไปขอทางเรียนว่าถ้าเด็กทำอะไรเสียหายจะรับผิดชอบให้ก็เลยเด็กได้ซ้อมฟุตซอลในโรงเรียนซึ่งเด็กๆตั้งชื่อทีมว่าสามเหลี่ยม เอฟ ซี เราก็ได้คิดว่าเราควรจะมีการขยายเครือข่ายนำกระบวนการ ห้า ซี ซึ่งเราได้ทำกันมาตั้งสิบปีลดปัญหาการทะเลาะวิวาทลดความรุนแรงในเด็กและเยาวชนได้
เรามาดูแนวทางของโครงการที่สามารถทำให้ลดพฤติกรรมเสี่ยงของเด็กและเยาวชนในการไปก่อเหตุความรุนแรงและกระทำความผิดค่ะ
เทศบาลตำบลสะอาดนะคะ ก็อยู่ในเขตของอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะคะ อยู่ห่างจากอำเภอน้ำพองนี่สิบกิโลนะคะ ห่างจากจังหวัดขอนแก่นนี่สี่สิบห้ากิโลนะคะ โดยภาพรวมแล้วชุมชนตำบลสะอาดของเราประกอบด้วย สิบสี่ หมู่บ้านนะคะ สิบสี่ ชุมชน พื้นที่นี่ แปดสิบสอง ตารางกิโลเมตรค่ะ ประชากรนี่ประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อย นะคะ อาชีพส่วนมากในพื้นที่ก็จะเป็นการทำเกษตรค่ะ นะคะ ทำนาเป็นหลัก แต่ของเรานี่ก็จะดีตรงที่ว่าของเรานี่อยู่ติดกับ แก่งเสือเต้นนะคะ ก็จะมีน้ำที่สามารถทำนาทำนาได้ปีหนึ่งสองรอบค่ะ เด็กเยาวชนในพื้นที่ของเรานี่ปัญหาจะเยอะมาก ถ้าบ้านไหนมีการจัดงานบ้านนี้จะข้ามบ้านนี้ไปดูหมอลำหรือว่าดูมหรสพของอีกบ้านหนึ่งนี่ไม่ได้เลยนะคะ
พี่เปียกอดีตหัวหน้าแก๊งมังกรดำกลับใจมีแนวทางในการดึงตัวเองและน้องๆออกจากเส้นทางมืดและเส้นทางที่ไม่ถูกต้องอย่างไร
ตัวผมเองหลังจากเสียแม่ แล้วเคยรับปากกับท่านว่าผมจะ เลิกทุกอย่างเลยแบ่งกลุ่มออกมาส่วนหนึ่งเอามาเพื่อดึงน้องออกจากเส้นทางไม่ดีเส้นทางมืด ส่วนในการทำงานเกี่ยวกับ เทศบาลแล้วก็ ที่ทางฝั่งเด็กๆที่มีปัญหา มันเกิดมาจากเป็นแผลตรงไหนก็รักษาเขาตรงนั้นไม่ใช่เป็นแผลที่เท้าไปรักษาที่มือ เพราะโดยรวมแล้วเด็กพวกนี้ มันเกิดจากปัญหาสี่อย่างคือครอบครัว แล้วก็โรงเรียน ชุมชนแล้วก็สังคมเป็นตัวเบี่ยงพวกเขาออกมา ในการรักษาเขาเขาแค่ต้องการแสดงตัวตนออกมา ว่าเขามีตัวตน ตัวเราเองต้องปรับ เราต้องเป็นทุกอย่างของเขาเช่น เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นทุกอย่างให้เขาแล้วให้ให้เขาได้แสดงออกมันเหมือนกับ สร้างครอบครัวใหญ่ขึ้นมาครับผมวิธีการก็เขาขาดอะไรก็เติมตรงนั้นลงไป วิธีการผมไม่ได้มีอะไรมากสอนแบบธรรมชาติ ไม่จะไม่ใช่สอนแบบใช้ในลักษณะการบังคับ การลดความรุนแรงอะไรต่างๆเนี่ยประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยสพอจัดอันดับขึ้นมา คดีเยาวชนลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ผมก็คิดว่า น่าจะมาถูกทางครับผม ในส่วนของน้องๆเนี่ยวิธีการไม่มีวิธีการตายตัว แต่ละคน มีแผลทางความรู้สึกทางจิตใจไม่เหมือนกัน บางคนก็ พ่อไปทางแม่ไปทาง อย่างโรงเรียนก็น่าจะเป็นครูอาชีพอาชีพครูอย่างชุมชนถ้าชุมชนยังเกี่ยวข้องกับสิ่งไม่ดี เกี่ยวกับเรื่องความรุนแรง การทะเลาะวิวาทหรือยาเสพติดสิ่งนั้นก็ชุมชนจะต้องเป็นตัวที่เข้ามาเชื่อมด้วย แล้วสิ่งอีกสิ่งหนึ่งคือสังคมอ่ะพวกเราไปตาหน้าพวกเขาว่าเขาเป็นคนไม่ดี สุดท้ายนี่ มันอยู่ที่ ตัวเราเองเนี่ยที่ ที่เขาอ่ะ จะเข้าใจว่าเราอ่ะผ่านอะไรมามากมายกว่าเขา ความรู้สึกที่เขาจะ คลิกตรงนี้ได้ต้องให้เขาค้นหาตัวเองน่าจะประมาณสิบปีที่ทำงานมา ก็ถอดองค์ความรู้ สี่ตัวนี้หลักๆครอบครัวมีโรงเรียนแล้วก็มีชุมชนแล้วก็มีสังคมเป็นตัวชี้วัดว่าสิ่งนี้มันทำให้เด็กหลุดออกมาจากสังคม แล้วก็กลายเป็นคนที่ตราหน้าว่าเป็นคนไม่ดี จริงๆแล้ว ผมสร้างศูนย์โอกาสขึ้นศูนย์ศูนย์สร้างโอกาสขึ้นมานี่ก็เพื่อเพื่อปรับแล้วก็ให้เขามีตัวตนในสังคม แต่วิธีการมันไม่มีวิธีการตายตัวอย่างที่ว่าเราต้องดูแล้วก็ศึกษาเขาว่าเขา เขามีแผลมาจากตรงไหนประมาณนั้นแหละครับ
ภูมิใจของตัวเองแล้วครับทำออกมาดีแล้วครับ
ให้เราสังเกตอะไรคะ ความรู้สึกของตัวเอง
จะมาพูดถึงการดึงพลังบวกของเด็กๆนะคะ ที่จะมาสร้างสรรค์พลังในชุมชนและสังคมค่ะ
ครับในส่วนที่สมาคมไทยสิกขาร่วมกับเทศบาลนครขอนแก่นและจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเรามีกระบวนการการทำงานนะครับเรียกว่า ห้า ซี เทคนิควิธีในการเข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจเด็กกับกระบวนการเรียนรู้นอกกรอบนะครับเป็นภายใต้ของภาคีเครือข่ายทีมงานไร้พรมแดนนะครับชวนเขาร่วมคิดร่วมทำสร้างสรรค์สิ่งที่เขาอยากทำผ่านเป็นรูปแบบเป็นกิจกรรมแนวใหม่ตรงนี้จึงเป็นจุดประคองที่จะทำให้ชีวิตของพวกเขาสามารถที่จะอยู่ได้โดยที่ไม่ก่อปัญหา
ผลที่ได้รับจากโครงการ แก้ปัญหาเยาวชนนะครับที่ใช้ความรุนแรงนะครับ จะเป็นพัฒนา ลูกหลานตำบลสะอาดจะมีกิจกรรมร่วมกันอย่างเช่นปลูกต้นไม้นะครับทุกปีทำให้ เหตุการณ์ที่ความรุนแรงทุกวันนี้นะครับ เบาลงได้เยอะนะครับเพราะว่าลูกหลานเยาวชนได้รู้จักกัน
ซึ่งปัญหาความรุนแรงของเด็กและเยาวชนในพื้นที่ตำบลสะอาดของเรานะคะ ปัจจุบันนี้ลดน้อยลงนะคะ ซึ่งก็เป็นผลพวงมาจากการที่เราได้รับการสนับสนุนนะคะงบประมาณแล้วก็บุคลากรทั้งวิชาการด้วยจากวชนะคะ แล้วก็จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ สมาคมไทยสิกขา แล้วก็เทศบาลนครขอนแก่นนะคะ ร่วมกับเทศบาลตำบลสะอาดเองนะคะ ได้จัดทำโครงการนะคะ ลดความรุนแรงในเด็กและเยาวชนขึ้น โครงการดังกล่าวนะคะ ก็จะทำให้เด็กๆของเราเนี่ยได้มีกิจกรรมร่วมกันนะคะ ตั้งแต่ร่วมคิดนะคะ ร่วมวางแผน ร่วมปฏิบัตินะคะ ร่วมแก้ไขปัญหา แล้วก็ที่สำคัญพอกิจกรรมตรงนี้เกิดขึ้นนะคะทำให้เด็กๆและเยาวชนนี่รวมตัวกันจนจัดตั้งเป็นสภาเด็กและเยาวชน โครงการลดความรุนแรงของเด็กและเยาวชนของตำบลสะอาดนะคะ ซึ่งขั้นตอนการดำเนินงานนี้อยู่ในส่วนของ ห้า ซี นะคะ ซึ่งการดำเนินงานณปัจจุบันนี้อยู่ในขั้นตอนของ ซี ที่ ห้า ซึ่งเป็นขั้นตอนแล้วก็เป็น ซี สุดท้ายนะคะ ที่เราจะร่วมกันดำเนินงานนะคะ
หลังจากที่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีครับกับน้องๆเยาวชนครับ แล้วก็น้องๆก็ได้รู้จักกันมากขึ้นครับ จากที่ไม่เคยรู้จักกันเลยและ
ได้มีการปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดของเรามากขึ้นไหม
พอมีน้องๆเข้ามาเพิ่มมากขึ้น เยอะขึ้น เราได้รู้อะไรหลายๆอย่างครับ เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดกันด้วยครับ มีการปรับเปลี่ยนกันด้วยครับ
อืม อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆเด็กและเยาวชนนะคะให้มาเข้าร่วมกิจกรรมที่ก่อให้เกิดประโยชน์เนาะเพื่อลดปัญหาความรุนแรง
ก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆเยาวชนหรือน้องๆได้เข้ามาร่วมกิจกรรมนี้นะครับ เป็นกิจกรรมที่ดีครับ ทำให้เราได้รู้จักกันมากขึ้นด้วยครับ
ไปค่ายอาสาค่ะ ได้เฮ็ดกิจกรรมนำกัน ได้เห็นด้านอีกด้านหนึ่งของหมู่ แล้วมันก็สิได้แบบรู้สึกว่า เออ คนนี้แบบบ่เป็นอย่างที่คิด ความรุนแรงของในคนในชุมชนก็ลดน้อยลง
สำหรับแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงของเด็กและเยาวชน ก็คือการเชื่อมั่นในศักยภาพของเด็กและเยาวชน ดึงความดีออกจากใจ รวมพลังในการสร้างสรรค์ศักยภาพในการดำเนินชีวิต รวมถึงความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ ในพื้นที่ตำบลสะอาดอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ดึงความดีออกจากใจ เด็ก เยาวชน และทุกๆคน เราเชื่อมั่นในศักยภาพและความดีที่มีอยู่ในตัวทุกคน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพลังสร้างสรรค์ในการลดความรุนแรง ร่วมสร้างสรรค์สังคมไทยไร้ความรุนแรง สังคมที่น่าอยู่ ปลอดภัยและมีความสุขอย่างยั่งยืน เพื่อตัวเราและทุกๆคนในสังคม สังคมไทยไร้ความรุนแรง